สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel กฤติเดช ออนทัวร์ครับ หาความสุขแบบง่ายๆ สไตล์บ้านๆครับ จากทริปที่แล้วที่เราไป แคมปิ้งหลังกระบะที่ทุ่งแสลงหลวงและพระตำหนักเขาค้อ เราไปเจอฝนครับ ลักษณะคือพื้นจะแฉะเรานั่งทานอาหารข้างล่างแล้วพื้นจะแฉะนี่เรามา DIY ต่อเพิ่มครับ เป็นช่วงท้ายอาจจะเป็นบาร์นั่ง นั่งทานอาหารด้านหลังกระบะครับ เดี๋ยวมา DIY ต่อครับ ต่อยอดครับ ต่อยอด นี่เลยแคมปิ้งเต็มตัวที่หลังกระบะครับ ครับติดตามชมยาวๆครับกับ YouTube Channel กฤติเดช ออนทัวร์หาความสุขแบบง่ายๆสไตล์บ้านๆครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับ ครับคุณผู้ชมเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ นี่แหละครับ ทำพื้นที่บาร์นั่งข้างบน หรือเป็นโต๊ะ หรือเรียกเป็นบาร์ก็ได้ ครับ DIY ครับ ตามสไตล์คนชอบ DIY ครับต่อเสริมต่อจาก จากจากจากไอ ที่กางเต็นท์หลังกระบะ เพราะเวลาฝนตกนี่เรา ตั้งโต๊ะข้างล่างนี่เฉอะแฉะครับเลยทำเป็นบาร์ข้างบนเลยครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเราใส่แผ่นไม้ ข้างบนแผ่นไม้จะเป็นไม้ที่เหลือจากจากที่ทำพื้น ทำพื้นที่กางเต็นท์นะครับ เป็นไม้อัดเคลือบฟิล์มดำครับ ครับเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ อีกแป๊บหนึ่งน่าจะเสร็จแล้วล่ะโอ้แต่แดดแรงมากตอนนี้ ครับคุณผู้ชม ตอนนี้ชิ้นส่วนที่เราทำบาร์หรือ โต๊ะทานอาหาร บน แคมป์ท้ายกระบะเราเสร็จแล้วครับ แบ่งเป็นแค่สามส่วนครับติดตั้งง่ายครับถอดง่ายครับครับเราไปชมกันครับ นี่ครับ ขา ขาสำหรับวาง วางโต๊ะ ครับตัวนี้เป็นชิ้นส่วนโต๊ะครับชิ้นส่วนโต๊ะทำตัวล็อก ทำล็อกข้างกันเลื่อนครับ ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดที่เพิ่มเติมนะครับ นี่ครับโต๊ะบาร์นั่ง สำหรับแคมปิ้งท้ายกระบะส่วนตัวล็อก ทำตัวล็อกด้านในครับนี่ครับ ล็อกไม่ให้เคลื่อนซ้ายขวา ถอดประกอบง่ายครับ ถอดประกอบง่าย นี่ครับ เป็นตัวพอดีมีเหล็กอยู่ครับมีเหล็กมีเหล็กเศษเหล็กเหลืออยู่ที่จับจากทำแหลกหลังคา ก็เลยมาทำ DIY เป็นทำขาโต๊ะที่เรานั่ง ครับ ครับตัวด้านล่างนี่ก็เป็น ค้ำนี่อีกทีครับ เหล็ก มีเหล็กเศษเหล็กเหลืออยู่เหล็กที่ทำจากแหลก ที่เหลือจากทำแหลกครับเป็นเหล็กเอ่อหกขุน ครับ แล้วก็เหล็กนิ้ว มีเศษเศษอยู่ก็ DIY ทำเป็นตัว ขาครับรองรับ ตัวเหล็กหกขุนเสียบลงไปที ส่วนตัวค้ำตัวนี้จะเป็นเหล็กสี่หุนครับที่เหลือจากทำแหลกเหมือนกัน ครับ คือชุดนี้ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทครับ ใช้ของเดิมใช้เศษที่เหลือเอามา DIY ใช้ ครับ นี่ถอดออกได้ครับ นี่ครับถอดออกมา นี่ครับตัวนี้ก็ถอดเข้าถอดออกง่ายๆครับ สวม ทำแขนค้ำ นี่ครับทำแขนค้ำ ถอดเข้าถอดออกง่ายๆเบาครับเหล็กเบาเป็นเหล็กหกขุนกับสี่หุน ทำขา ถอดประกอบง่ายครับเบาครับ นี่แหละครับ DIY DIY บาร์นั่งทานอาหารหรือโต๊ะทานอาหาร ท้ายกระบะครับ กางเต็นท์ท้ายกระบะแล้วคือไม่ต้องไม่ต้องลงไปตั้งข้างล่างเลยครับ นี่ครับ DIY ใช้กันไปครับ ตามภาษาคนชอบแคมป์ครับคุณผู้ชม อันนี้ก็เตรียมเตรียมตัวครับ เตรียมตัวจะออกทริปต่อครับ ครับ จะไปเนินมะปรางครับคุณผู้ชม ครับติดตามชมไปยาวครับกับ YouTube Channel กฤติเดช ออนทัวร์ หาความสุขแบบง่ายๆสไตล์บ้านๆทริปต่อไปเนินมะปรางครับคุณผู้ชม เนินมะปราง บ้านมุง บ้านมุง เอ่อเขารักไทยประมาณนั้นครับ ติดตามชมไปยาวๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะครับ ครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณที่ตามรับชมครับ สวัสดีครับ